สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X หนึ่งหนึ่งสาม PH ความสว่าง สามพัน ลูเมน contrast ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า เอส วี จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูความแจ่มมาดูความสว่างของภาพนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer X หนึ่งหนึ่งสาม PH นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับมาดูลำแสงที่ปล่อยออกมานะครับลำแสงใหญ่แล้วก็ลำแสงสวยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับมาดูผมทดสอบกับจอหนึ่งร้อยนิ้วนะครับหรือว่าสองเมตรห้าสิบนะครับคุณผู้ชมครับนี่จอสองเมตรห้าสิบนะครับจอนี้แนวนอนสองเมตรครึ่งนะครับแนวตั้งก็หนึ่งเมตรครึ่งนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามมากครับ แล้วก็ดูลำแสงนะครับที่ปล่อยพุ่งออกมาครับครับของ Acer X หนึ่งหนึ่งสาม PH นะครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ดูครับดูทดสอบดูไฟล์ภาพยนตร์นะครับตอนนี้ หนังเรื่องโลแกนนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ สำหรับ Acer ตัวนี้นะครับ สามพัน ลูเมนนะครับดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมาครับสวยงามจริงๆนะครับตัวนี้ อือหือดูภาพนี้ก็แจ่มเลยครับดูครับ ฉายจอสองเมตรครึ่งนะครับที่ผมทดสอบอยู่ตอนนี้คือจอสองเมตรครึ่งนะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูภาพดูความแจ่ม ดูความสว่างของภาพนะครับคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ สำหรับเจ้า Acer X หนึ่งหนึ่งสาม PH สามพัน ลูเมนตัวนี้นะครับสุดยอดมากครับ อือหือสุดยอดครับดูลำแสง ดูลำแสงซะก่อนครับพี่น้องที่ปล่อยออกมาครับโอ้โหพุ่ง แสงพุ่งจ้าเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูความแจ่มดูความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับฉายกับจอ หนึ่งร้อยนิ้วนะครับหรือว่าสองเมตรห้าสิบนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ